สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูลูกค้าหน้าร้านนะคะ วันนี้มาพบกับรุ่น Nissan x-trail ค่ะ คันนี้ลูกค้ามายกเพิ่มความสูง สอง นิ้วทั้งหน้าและหลังค่ะ ทางร้านจะติดตั้งชุดยกให้พร้อมอุปกรณ์ซับแรงกันกระแทกนะคะ แล้วก็อุปกรณ์กันรถโคลงเคลงขนาดยกสูงให้ด้วยค่ะ เรามาดูช่างทำงานกันนะคะ ด้านหลังติดตั้งเสร็จเรียบร้อยค่ะ เรามาดูช่างกำลังทำด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้าประกอบเสร็จเรียบร้อยพร้อมติดตั้งเข้าตัวรถค่ะ ด้านหน้าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยค่ะ เช็ครถพร้อมส่งรถให้ลูกค้าค่ะ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยค่ะ เรามาดูความสูงของรถกันนะคะ ความสูงประมาณนี้ลูกค้าถูกใจมากค่ะ ลูกค้าที่สนใจเข้ามาติดตั้งที่ร้านหรือสั่งซื้อกดลิงก์และเบอร์โทรใต้โพสต์นี้ได้เลยค่ะ